โอ้โหได้บรรยากาศเลย
ยายฉลวยท่านหัวหน้าประกันสังคมแล้วก็หนังสือแอดมิวอะค่ะเขามาแจกของลูกยายรับมาแล้วนะคะ แล้วท่านแวะ
ลูกลูกรับมาแล้ว
ท่านแวะมาเยี่ยมยายค่ะ
อุ้ยดูมีความสุขกับผมอีกนะเนี่ย
อืม
มันมัน
ยายออกทีวีบ่อยด้วย
โอ้ยไม่อยากออกครับ
ไม่อยากออก
ยายบอกที่ออกฉันก็ไม่ได้ดู
ออกฉันก็ไม่ได้รู้
เออ
ออกมาก็ดูไม่ได้
เดี๋ยวให้ลูกหลานถ่ายวิดีโอไว้
เนอะ
อืม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
ย่างเข้าไปที่สี่
โอ้
แปดสิบสี่
อ่อนกว่าคุณพ่อผมสองปี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับให้
จะปีนไม่ไหวแล้ว
เนาะอ้าวน้ำมันขึ้นมาแล้วไม่ต้องปีนแล้ว
ยายชื่ออะไรคะ
คุณยายฉลวยค่ะ
คุณยายฉลวย
ชื่อ ฉลวย นามสกุล
หนูชาย
หนูชัย
จ้ะ
อ่า
ใครชอช้างไม่หายกาศยัง
ใช่ใช่
ลูกบ้านเนี่ย
แข็งแรงดีเนาะ
ก็
ลูกบ้านลูกบ้านวันเขาเนี่ย
หมากหมดยังเอา
ไม่กล้าออกไปเงียบๆอยู่
เนี่ยบ้านสีเขียวบ้านยายเหรอคะ
ยายเขาแซวว่าหมากยายหมดยัง
หมากหมดยัง
อายุแปดสิบสี่
ฮะ
มีใครเอาหมากมาให้มั้งไหม
หาซื้อมาให้
ไหนลูก
อ๋อ
ยายจำหนูได้ปะเนี่ยจำได้ปะ
ไม่เข้าใจ
พี่
ไม่ได้แล้ว
ลูกวัน
พี่คะมานี่หน่อยนะคะ
เฮ้ยนี่ในวันลูกใคร
หลานตะลิยายเสมมาจำได้ไหมลูกพ่อทอนนะคะที่เขาทำเรือค่ะ
เออ
อืม
ไม่ค่อยจะเห็นเขาหรอก
ไม่ค่อยเห็น
ก่อนนี้เห็นบ่อยที่พักนี้ไม่ค่อยเห็นเขา
อยู่กันสองคนเหรอพี่
อยู่กันสองคนเหรอคะ
แล้วกลางคืนก็นอนตรงนี้เหรอ
นอนกันนี่เหรอ
ถ้าฝนไม่ตกก็นอน
ถ้าฝนไม่ตกก็นอน
แล้วฝนตกทำไง
อ่ะแล้วฝนตกไปนอนไหนกัน
ฝนตกอ่ะ
เข้าไปใช้
เฮ้ย
อ๋อก็ไปนั่งอยู่ชายคา
อ๋อเข้าไปใช้ค่ะ
ไปหลบชายคา
ชายเรือ
อ๋อพายเรือไป
อ๋อ ห
พาย
นอนใน
มา
พายเรือไปนั่งหลบอยู่ในชายคาแต่ก็ไม่มีที่นอนนะคะ
เรือกัน
ก็เนี่ยมัน
ก็ต้องนอนในเรือ
พยายามเข้าไปนอนมันก็ขึ้นยากลงยากหน้าตาโหนก
ไม้ชนอะไรมันล่ะ
อ๋อ
ไม้มันขวาง
มันต้องปีนเข้าไปอะมันก็ไปชนเข้าไป
ชั้นสามแล้วจ้ะ
ครับเอามันไม่หลบอ่ะวะ
อาจารย์ตา
ทำไมไม่หลบ
ก็มันไม่หลบอะจริง
โอ
จริง
ฉันก็
้
อบตเขามาทำหลังคาเพิ่มให้ได้
โมโหชน
โมโหจะชนไปเลย
นะเนาะ มากันเพิ่ม
อยากไม่หลบแล้วเอาซะนี่
จริงขอหลังคามาเพิ่มทำ
แต่ไม่เหงาเนาะไม่เครียดเนาะ
หลังคามันแบบจะนั่งจ้าจ้าก็ต้องทำใจ
เออ
ขาดอะไรไหมอยากได้อะไรไหม
หน่อย
หมากหมดยัง
ก็อยากได้อย่างเดียวอยากได้เงิน
เหรอ
จะไปใช้ตรงไหนเนี่ย
แหม
ซื้ออะไรอ่ะ
ตัวเปียกน้ำเลยไม่ได้ออกมา
แล้วยายไปซื้ออะไรได้ซื้ออะไร
ยาย ยายอยากได้หลังคาไหมล่ะทำ
หลังคา
สังกะสีอะไรเงี้ย
ไม่ธรรมชาติ
มันก็ไม่ธรรมชาติอย่างนั้นมันร้อนจะร้อนอีกกันอ่ะ
จะร้อนธรรมชาติ
ร้อน
ครับแล้ว
แต่เวลาหน้านู้นไม่ได้อยู่
มีผ้าใบอ่ะผ้าใบ
หน้าน้ำแห้งก็
สบายเหรอ
ผ้าใบดีๆหน่อยอ่ะ
ต้องอยู่บ้านอยู่ดีแล้วเนาะ
ของของผ้าใบเต็นท์อ่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ลูกๆเนี่ย พี่น้อย
พี่น้อยพี่น้อยหนูชัย
เป็นเป็นลูกสาวเหรอ
เป็นลูกสาว
ชื่อจริงเหรอคะ นางน้อยเหรอคะ อายุเท่าไหร่คะ
อายุ
ต้นมะขามนี่เหนียว
ห้าสิบสี่อายุห้าสิบสี่
กี่ปีแล้วเนี่ยต้นนี้
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
กี่ปีแล้วเนี่ย